ขาแดนซ์ทุกคนนะครับ เข้าสู่อำพลฟูด PRESENTS RS Meeting Concert 2024 Dance Marathon 2 ยกกำลังเต้น
แต่เดี๋ยวนะ ทำไมเวลามีคอนเสิร์ตแบบ RS Meeting หรือว่าคอนเสิร์ตใหญ่ๆเนี่ย พี่เจมส์เนี่ยเขาจะได้พูดชื่อคอนเสิร์ตตลอดเลยทำไมพี่ไม่เคยได้พูดบ้างอ่ะ
อาวุโสหรือเปล่า
โอ้โห แต่ทุกคนก็จะได้พูดมาแบบ sound check งั้นเดี๋ยวเรามา sound check ของเสียงแฟนๆหน่อยได้ไหมครับ 1 2 3
น้อยน้อยไปไหมคะ
เสียงดังน้อยไปหน่อย
น้อยไปหน่อย
เสียงดังน้อยไปนิดนึง
อ่ะ ขอเสียงแฟนๆ RS ทุกคนค่ะ
โอ้โห จริงๆเดี๋ยวเรามาแนะนำแต่ละคนกันเลยดีกว่า
โอเค
ทักทายหน่อย
นะทักทายกันนิดนึง
เรามาทักทายกัน
ไล่จากซ้าย
อ่ะจากฝั่งนี้ฝั่งซ้ายสุดก็คือโดยทั้งหมดเนี่ยศิลปินทั้งหมดก็จะมีผู้หญิงอยู่ 5 คน
ใช่ แล้วพวกเราก็คือ 5 คนนี้สวยสุด
5 คนนี้สวยสุด
แป๊บนึงนะ1 2 3 4 5ถูกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เดบบี้พี่เดบบี้อีกหนึ่งคนโอเค เรามาแนะนำตัวกันหน่อย
ค่ะ
กิฟต์
สองสาม
สวัสดีค่ะ
Girly Berry
Girly Berry นะคะ
หวานเจี๊ยบเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลำครับ
เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมแนะนำคุณแทนให้ไหม
ได้สิ
เขาเป็นโดมก็ สวัสดีครับ ผมพี่บอยคนเดิมบอยเกรียงไกรครับ
ต้องคนเดิมด้วยใช่ไหมเอางี้เรามาแนะนำตัวให้ถูกกันดีกว่าไหมมา สวัสดีครับผมวอยเกรียงไกรครับ
สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลำครับ
สวัสดีครับผมเจมส์ครับ
สวัสดีครับผมหลุยส์สกอตครับ
สวัสดีครับผมจอห์นนี่ครับผม
สวัสดีครับผมเต๋าสมชายครับ
สวัสดีครับ ผมน้องทัศน์ครับ
ผมพี่จองครับ
สวัสดีครับผม คันเร่งครับบึ้ดบึ้ด
แหมพอมีเวลาคิดนานหน่อยนะ
เสร็จแล้วเหรอ สวัสดีครับ ผมต้าบอยสเกลครับ
สวัสดีครับบิ๊กบอยสเกล รักบิ๊กวันอาทิตย์แต่ขอให้รักบิ๊กนานๆนะครับ
สวัสดีครับ เสียงกรี๊ดดังอย่างนี้จำตัวเองไม่ได้เลย คนนี้ใครครับคนนี้ ชื่ออะไรนะ น้อง VITAMIN A นามสกุลโยกเข้าไปให้มันหลุดโลก อันนี้น้องเอกับ
น้องบี
เออะไรเออะไร ไม่ใช่แต่ไม่ใช่
เออันนั้น
เออะไรแต่ไม่ใช่บุญนาค สวัสดีครับ ANAN ANWAR นะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกเรา เราอะเด็กปลายแถวแล้ว
ใช่
ปลายแถวแล้วเขาน่าจะเสียงหมดกันแล้วหรือเปล่า
เออใช่
เอางี้แล้วกันนะคะเดบี้ขอเฮือกสุดท้ายแต่ขอเต็มเสียงได้ไหมคะ
เออ
สวัสดีค่ะพวกเรา
BAZOO
เป็นยังไงบ้างครับเราครบกันทุกคนหรือยังฮะ ผมว่าเพื่อนๆนี่คอแห้งกันหมดหรือยังฮะเนี่ยยินทุกคนนะฮะ ก็อย่างที่เราได้ยินนะครับว่าทุกคนมาพร้อมเพรียงกันมากนะครับฟิตกันมากเสียงขอบคุณสำหรับทุกเสียงนะครับสำหรับทุกคนเลยนะครับขอบคุณนะครับที่มาในวันนี้นะครับผมแต่ว่า อย่างที่เรารู้กันนะครับวันนี้นะครับเราก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีทีมจากที่โครงการของ RS Have a Seat นะครับเขาเรียกว่าทีมจ้างวานค่าวันนี้มาร่วมสนุกกับเราด้วยนะครับทั้ง50ท่านนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยผมไม่ทราบนะครับช่วยยกมือนิดนึงได้ไหมครับ อยู่ตรงไหนครับ
ครับนะครับ
ตรงด้านหลังซ้ายมือใช่ไหมครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับแล้วผมก็อยากจะบอกนะครับว่าคนที่อยู่บนเวทีเนี่ยก็รุ่นราวคราวเดียวกันคุณหนึ่งคนครับ
โอ้ใครอะ
ใครครับ
อยู่แถวๆนี้แหละครับ
ใครครับใครครับ
ผม
รุ่นราวคราวเดียวกับทีมจ้างวัน
ใช่ครับ
นี่เลยเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้พี่คนนี้เพิ่งจะอายุ54วันนี้55แล้วครับ
สุขสันต์วันเกิดพี่ทัศน์นะครับ
ใช่ครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
พี่คะพี่คะ ตอนเด็กๆน่ารักมากเลย
มาแก่
อุ้ย
พี่ท่านผมขอดูพลังปอดหน่อยขอทีเดียวให้ดับทั้งหมดเลย
พลังปอดเหรอ
พลังปอดหน่อย
เดี๋ยวก่อนเป่าอยากให้พี่ทัศน์ อธิษฐานแบบออกเสียงให้พวกเราได้ยินหน่อยได้ไหมครับ
อายุวันโน ก็ขอบคุณน้องๆนะครับแล้วก็พี่น้องๆนะครับของพวกเรารวมถึงทุกคนนะครับที่อวยพรในวันคล้ายวันเกิดให้อายุไม่ต้องบอกหรอกเพราะ นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ทุกคนครับเห็นพวกเรายืดเยื้อกันอย่างนี้นะครับเพราะว่าทีมงานอยากให้ทุกคนได้พักแข้งพักขานะครับ
ครับผม
สำหรับคอนเสิร์ตในวันนี้เนี่ยเป็นทีม วิ่งมาราธอนใช่ไหมครับ งานวิ่งมาราธอนเนี่ยมันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งที่มีความสำคัญมากคุณดิ๊กรู้ไหมจุดอะไร
จุดอะไรฮะจุดต้องนวดหรือเปล่าต้อง
เดี๋ยวก่อนนะ
มีลูกแล้วนะฮะ มีลูกแล้วนะ
พี่ว่า เป่าก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้ายังไม่เป่าเดี๋ยวเทียน
ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เจมถือจนมือสั่นแล้ว
หนึ่ง
Happy birthday to you
ต้องเล่าใหม่ไหมฮะต้องเล่าใหม่ใช่ไหมฮะคือทีมวันนี้คือ Dance Marathon คือเปรียบเป็นวิ่งมาราธอนนะครับเราจะมีจุดที่สำคัญอยู่จุดหนึ่งเขาเรียกว่าจุดให้น้ำครับและช่วงนี้เป็นจุดให้น้ำของพวกเราครับ
ถ้างั้นถึงเวลาพวกเราขอเข้าไปให้น้ำข้างหลังก่อนนะฮะ
ได้ครับ
เดี๋ยวมอบเวทีนี้ให้ ศิลปินพิเศษบนเวทีนะครับมา
ขอเสียงส่งพี่ๆเข้าไปพักให้น้ำหน่อยครับผม
เจอกันค่ะ
เดี๋ยวนะ อยากได้ยินลม
เหมือนพวกเขาอะ
ไม่รู้สิ กลายเป็นแขกรับเชิญพิเศษ อ่ะเพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพวกเราบอยสเก๊าท์ดังๆอีกทีครับ ชื่นใจมากๆเลย
เราอยากจะบอกว่าพวกเราคิดถึงทุกคนมากๆครับผม
แน่นอนที่สุดครับ
แล้วก็วันนี้มาเช็คหน่อยว่าทุกคนยังจำเพลงของ Boy Scout ได้หรือเปล่านะครับช่วงนี้เบรกฟังเพลงช้าๆสักช่วงหนึ่งครับมา